ผู้สินเป่าเริ่มเกมครับ ออสมันขอใกล้ๆอยู่แต่ว่าเลือกจะเปิดมาเลยโล่งๆจับเราก็ได้ซัดลูกนี้โอ้โห 1-0 ไปเลยครับผ่านมาแค่ไม่ถึง7นาทีครับโลเปสกลับมาที่นัททีโยนเลยครับแล้วก็เจฟเฟอร์สันโขงโอ้โห 2-0 ไปเลยครับโอ้ลงศีรษะเจฟเฟอร์สันสายมี แล้วข้ามหลอกด้วยครับวิทยาต้องเอาเข้าซ้ายก่อนแล้วก็เปิดย้อนมาจะยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับการเข้าทำของลำพูนลูกนี้ครับธีรพงษ์เปิดโค้งมาลูกนี้อมงสกัดไม่ดียังเก็บได้ครับพอเก้ฟิลิเป้แล้วยิงเองโอ้โหลูกนี้ยิงอย่างสุดสวยเลยครับหนองบัวครับไล่มาแล้วครับ1-3
พูนวอริเออร์สเนี่ยครับเอาคืนสั้นโอ้โดนฉกได้
เอาละครับคอราโดทะลุมาแล้วคอราโดหลุดเข้ามาคอราโดหลุดเดียวแต่ว่าข้างหลังมาสุดท้ายก็ยิงลูกนี้เอาแล้วครับ 2-3 โอ้โหบทจะพลาดก็พลาดง่ายเหลือเกินครับเก็บบอลได้แล้วบอลจังหวะ2เปิดเข้ากลางมาแล้วชาร์จโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจาก 3-0 ครับหนองบัวตีเสมอเป็น 3-3 ครับจากตัวสำรองครับอย่างอีซ่า โอ้โหลำพูนไม่มีเวลาแล้วครับบุญศิลป์เป่าจบเกมไปเลยครับ